สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะคลิปแห่งความบันเทิงนะกับ PickaCards นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังเร็วๆนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ เป็นคลิปแห่งความบันเทิงค่ะพี่น้องค่ะเนาะเพื่อลดความตึงเครียดในระหว่างนี้นะคะ พี่น้อง ใครที่อยู่กับบ้านกับช่องนะคะ ก็เปิดคลิปดูนะเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะคะ พี่น้องมีไพ่ ให้เลือกสามกองเช่นเดิมนะคะ แล้วก็หินมงคลนำโชคประจำวันนะ อ่าพี่น้องคะเนาะสำหรับ กลุ่มไพ่ที่ให้เลือกนั้นเนี่ยเห็นไหมก็แล้วแต่พี่น้องนะคะ เราทำจิตให้สบายแล้วดูภาพที่เรารักเราชอบนะคะ ไพ่ กลุ่มที่หนึ่งนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความรู้สึกว่าจินตนาการว่าตัวเองไปอยู่ในหอยนะคะเห็นไหมคะเออแล้วก้มมองตัวเองอยู่นะ สำหรับกลุ่มที่สองนะคะนี่มีคู่รักนะคะเหมือนกับว่าล่องเรือ เหมือนเรือไททานิกเลยค่ะพี่น้องคะอย่างมีความสุขนี่อย่างนี้นะคะ กลุ่มที่สามนะคะเด็กผู้หญิงเนาะนั่งอยู่บน อดอกบัวดอกใหญ่เลยดอกโตนะคะ ฉะนั้นเล่นๆก็คือหมายความว่าให้พี่น้องนะคะทำจิตให้ว่างนะคะ ปล่อยใจนะคะให้สบายแล้วก็เล็งไปที่ไพ่ที่ตัวเองคิดว่าชอบที่สุดนะคะพี่น้องค่ะหรือหินที่ตัวเองชอบที่สุดนะคะนี่อย่างนี้นะคะ เอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะทำจิตให้ว่างและป้าหมอจะถามไพ่ ยิปซีนะคะชุดครูว่า สิ่งที่พี่น้องมุ่งหวังนะคะต่อไปนี้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ในใจเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะในเร็วๆนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อ่า นับนะคะถอยหลังนะ อ่าสี่ สามสอง หนึ่งแล้วเลือกเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละกลุ่มที่หนึ่งนะคะพี่น้องลูกๆหลานๆที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะป้าหมอเลือกไพ่ให้แล้วถามไพ่ว่า นะคะถามไพ่ว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังนั้นจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้หรือไม่นะคะ เอาละมาทำนายกันนะคะ ไพ่ที่ขึ้นนั้นเนี่ยค่อนข้างออกมานะคะทั้งเรื่องบวกและเรื่องลบอยู่ค่ะพี่น้องกลุ่มที่หนึ่งนะจ๊ะอ่าก็มีไพ่ใบแรกนะคะก็จะเป็นเจ็ดไม้เท้านะใบที่สอง เก้าถ้วยใบที่สาม The Lover ใบที่สี่ Strength ใบที่ห้า The Sun ใบที่หกนะคะหกไม้เท้าใบที่เจ็ดนะเก้าดาบใบที่ แปดนะคะก็จะเป็นเจ็ดดาบนะคะใบที่เก้าก็จะเป็นห้าเหรียญใบที่สิบใบสรุปนะคะก็จะเป็นราชินีเหรียญนะคะพี่น้องคะสิ่งที่พี่น้องมุ่งหวังนะป้าหมอก็น่าจะคิดว่าน่าจะตรงนะคะก็คือมุ่งหวังในเรื่องของนะความเป็นอยู่ในเรื่องความมั่นคงในเรื่องของการงานและจุดประสงค์ก็คือมุ่งหวังในเรื่องของยอดเงินที่จะเข้ามานะคะมุ่งหวังในเรื่องของการเงินนะคะเอ่อที่จะ มุ่งหวังว่าจะรอเงินอยู่นะคะ และ เงินจะเข้ามาเร็วๆนี้ไหมและจะมีช่องทางด้านไหนบ้างที่จะเข้ามานั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่มุ่งหวัง ของพี่น้องเลือกกองที่หนึ่งนะจ๊ะนี่ทำอย่างนี้นะ ความหมายก็คือน่าจะตรงกับไพ่ที่เลือกด้วยนะคะคือไพ่ใบนี้ อ่าใบแรกนะ PickaCards นี่อ่า พี่น้องในเลือกที่เลือกกองที่หนึ่งนั้นเนี่ยทำงานนะคะหามรุ่งหามค่ำเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยหนักนะคะ งาน หนัก นะคะสู้งานเบาก็ไม่ถอยนี่ก็คือเจ็ดไม้เท้านะคะและ งานบางงานที่ทำไปนั้นเนี่ย นะคะผลตอบรับในเรื่องของการเงินน่ะ นะคะมันยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้หรือได้มาก็ไม่พอเพียงนั้นนี่เบื้องต้นนะคะและก็ในส่วนหนึ่งก็รออยู่รอสถานการณ์รอสถานการณ์ต่างๆให้คลี่คลายนี่นะคะนี่และก็ในบางท่านก็จะรอลูกค้านะคะลูกค้าทั้งเก่าและใหม่เพื่อที่จะมาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าฉะนั้นพี่น้องในเลือกกองที่หนึ่ง ก็ขอบอกว่านะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนั้นน่ะจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะเนาะสิ่งที่คุณได้มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะหนักๆนะคุณก็จะได้รับแล้วล่ะค่ะเร็วๆนี้นะเพราะได้ไพ่เดอะซันนะเห็นไหมคะ อ่าและนะมุ่งหวังในเรื่องการเงินก็จะมีเงินเข้ามานะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะนี่เห็นไหมคะเดอะซันนะอ่าใครที่มุ่งหวังในเรื่องของลูกค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาแล้วค่ะอุดหนุนนะอ่าใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะมีข่าวเข้ามาแล้วค่ะ ใครนะคะรอในเรื่องการขยับขยาย ในส่วนของกิจการการงานนะ ก็จะได้รับนะคะจะได้ข่าวดีเข้ามาได้ขยับขยายนะคะฉะนั้นพี่น้องในเลือกกองที่หนึ่งนะคะอย่าได้กลุ้มใจเลยนะคะก็จะได้ในสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจ นะคะ เร็วๆนี้และถามว่าเร็วๆนี้คือเดือนไหนล่ะคะพี่น้องคะนะป้าหมออย่างอย่างให้ช้านะสำหรับไพ่ที่ออกมาเนี่ย ก็คือเดือนมิถุนายนล่ะค่ะพี่น้องจ๋านะรออีกนิดนึงตอนนี้เนี่ยมันเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนจะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องการงานและเรื่องการเงิน นะคะทั้งสองเรื่องนั้นชัดเจนเลยค่ะ ส่วนสิ่งที่จะบอกว่าเหมือนกับเป็นทุกขลาภหน่อยหนึ่งนะคะเมื่อเราได้มาแล้วเราก็ยังคงที่จะเครียดกลุ้มใจอยู่นะอ่าเพราะว่าเรามีภาระที่จะต้องใช้ โดยเฉพาะในเรื่องของหนี้สินนะอย่างนี้พี่น้องในเลือกกองที่หนึ่งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยตายแล้วได้เงินมาปั๊บเนี่ยมันออกเลยนะคะและ แก้ไขนะคะแก้ไขได้ไปประมาณห้าส่วนนะอีกสองส่วนนะสมมุตินะอ่า แก้ไขไปได้ห้าส่วนอีกสองส่วนยังแก้ไม่ได้ และยังคงที่จะต้องหาเงินก็คือเงินหมดนั่นเองนะ ฉะนั้นพี่น้องในเลือกกองที่หนึ่งค่ะเนาะดีกว่าที่เงินไม่เข้า นะมุ่งหวังในเรื่องการเงินแน่นอนชัวร์ๆแต่เงินได้มาปั๊บออกเลยนะคะ และก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้บางส่วนจริงๆด้วยนะคะสาพี่น้องเลือกกองที่หนึ่งและก็ชัดเจนมากในไพ่สรุปค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าราชินีเหรียญพี่น้องที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาตลอดนะคะตั้งแต่เดือนมิมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะเข้ามาทั้งปีละค่ะพี่น้องค่ะนะเออเข้ามาทั้งปีละค่ะพี่น้องค่ะนี่สำหรับราชินีเหรียญนะคะนี่อย่างนี้เลย พี่น้องที่ดูในเดือนไหนนะคะสมมุติว่าดูในเดือนมิถุนายน ก็จะได้รับคำตอบในเดือนกรกฎาคมนะ แน่นอนนะคะก็คือถัดไปนั่นเองนะในเรื่องที่เรามุ่งหวังในเรื่องของการเงินนะคะแน่แน่นอนเลยค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นในกลุ่มที่หนึ่งนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะพี่น้องนะส่วนที่เราจะต้องไปปรับแก้นั้นก็คือเราต้องทำใจนะในเรื่องนี้อย่าจิตตกนะเมื่อเงินเข้ามาปั๊บเนี่ย แก้ปัญหาและเราก็ไม่เหลือเงินเก็บอย่างนี้ก็ช่างมันค่ะประเดี๋ยวก็จะมีเงินเข้ามาอีกค่ะเป็นไงมั่งคะพี่น้องที่เลือกกองที่หนึ่งถ้าถูกใจนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคนที่เข้ามารับฟังท่านใหม่ก็ขอกำลังใจหนึ่งติดตามด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องเลือกกองที่หนึ่งนะคะ เออเฮงเฮงรวยรวยสมความปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่เลือกกองที่
ต่อไป
นะคะพี่น้องที่เลือกกองที่สองบ้างนะคะสำหรับพี่น้องที่เลือกกองที่สองนะคะกองนี้ มาแล้วนะคะ กองที่สองนะคะก็คืออ่านี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่นะ คนรักคู่รักนี่นะคะล่องเรือไปนะคะ อ่าไป เหมือนกับเรือไททานิกเลยแล้วก็กลุ่มหินนะคะเป็นหินของผู้ที่เกิดวันพุธเป็นหินนำโชคนี่นะคะนี่อย่างนี้ฉะนั้นถามไพ่ให้นะคะว่าสิ่งที่มุ่งหวังเนี่ย จะสำเร็จผลไหมและเร็วๆนี้หรือไม่นะคะเอานะ มาแล้วนะคะพี่น้องนะ ไพ่ใบที่หนึ่งมาแล้วนะคะ สำหรับไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ Six of Cups นะคะก็คือหกถ้วยนั่นเอง ใบที่สอง อ่าใบที่สองนะคะ ก็จะเป็นนะคะสามดาบนะคะ เป็นสามดาบค่ะ ใบที่สามนะคะก็จะเป็น เอ่อ ห้าถ้วยนะคะ ใบที่สี่ค่ะพี่น้อง ก็จะเป็น สี่ดาบค่ะ ใบที่ห้า ดาบสวมมงกุฎค่ะพี่น้อง ใบที่หกนะคะ อัศวินไม้เท้า อ่านะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ เอาละก็จะเป็นเก้าเหรียญนะคะ ใบที่ แปดนะคะก็เป็นหนึ่งถ้วยใบที่เก้า เป็นสองดาบค่ะ ใบที่ สิบนะคะ จะเป็น จะเป็นหก ดาบค่ะพี่น้องเลือกกลุ่มที่สองนะคะนี่นะคะเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับกลุ่มที่สองนะคะไพ่ตัวตนใบแรกนี่ขึ้นหกถ้วย ความมุ่งหวังนะคะถ้าป้าหมอทำนายนั้นก็คือมุ่งหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ณขณะนี้ณขณะนี้พี่น้องที่เลือกกลุ่มที่สองกองที่สองนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะมี ในลักษณะของการที่มีเรื่องไม่เข้าใจผิดใจกันกับบริวารในครอบครัวจะเป็นบุตรภรรยา ภรรยาสามีอย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็คนในในครอบครัวแล้วก็แตกแยกผันหลังกันไป แล้วก็มุ่งหวังว่า รอ ที่จะกลับมาคุยกันใหม่คืนดีกันใหม่ นะมันจะเป็นไปได้ไหมหรืออย่างไรนี่คือความคาดหวังคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้นะคะส่วนถ้าสมมุติไม่ใช่เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะหรือความเป็นห่วงคนในครอบครัวสถานะความเป็นอยู่คนในครอบครัวเป็นห่วงมากเนี่ยนะคะนี่นี่เป็นห่วงมากว่าเอ๊ะมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่จะจัดการในปัญหาต่างๆได้เมื่อไหร่ว่าอย่างนั้นนะสองเรื่องนะจากกลุ่มที่สองนั้นป้าหมออธิบายความไปให้สองเรื่องนะคะ อ่า ถ้ากลุ่มที่สองนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารอนิดนึงนะความมุ่งหวังนี่รออีกนิดนึงนะคะจะสำเร็จนะ ทีเนี้ยถามว่าจะสำเร็จอะ ในเดือนอะไรถ้าสมมุติเราดูนะคะณขณะนี้เดือนพฤษภาคม อีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะนะเดือนหน้าคือเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็จะสำเร็จแล้วนะคะนี่เห็นไหมเรารอรอเวลารอสถานการณ์ต่างๆให้มันคลี่คลายปัญหาต่างๆนะได้ดาบสมมงกุฎนะเราก็แก้ไขมันได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะแก้ไขได้แล้วในเดือนนี้นะคะ และ มันก็จะมีพลังขึ้นมานะคะเมื่อเราแก้ไขได้แล้วเราก็เท่ากับว่าเราเริ่มต้นใหม่และทุกอย่างดีขึ้นเมื่อตะกี้บอกว่ามุ่งหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครผันหลังกันไปถามว่าจะหวนกลับมาคืนดีกันได้ไหมมาแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะมาแน่นอนค่ะเนาะสำหรับความรักความสัมพันธ์ส่วนในเรื่องของ ความเป็นอยู่ ในครอบครัวก็เหมือนกันนะคะ ก็จะดีขึ้นในเดือนมิถุนายนเช่นเดิมเช่นเดียวกันนะคะอย่างนี้นะคะอ่าดีขึ้นทุกเรื่องใครที่ไม่สบายนะคนในครอบครัวหรืออย่างไรนี่มีปัญหาอุปสรรคหรือไม่สบาย ก็จะคลี่คลายดีขึ้นนะคะอ่าตามที่เราได้มุ่งหวัง อ่าตั้งความหวังเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นไพ่ก็ชี้ออกมาแล้วว่าเร็วๆนี้นะคะพี่น้องนะอดทนอีกนิดนึงนะคะ เอาละและนี่นะคะและก็จะมีในลักษณะของความคล่องตัวในเรื่องของการงานนะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการเงินก็จะเข้ามาความกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะเพิ่มขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิมนะคะนี่นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องคะ เราก็พยายามประคับประคอง นะคะดูแลอย่าให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะอ่าอย่าให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องความเป็นอยู่หรือในเรื่องของสุขภาพก็แล้วแต่นะเมื่อมันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอย่าให้กลับไปย้อนกลับไปเหมือนเดิมเพราะมันยังขึ้นในลักษณะสองดาบอยู่นะคะ สองดาบเนี่ยหมายความว่าเรายังคงลังเลสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้า กลับมาคืนดีกันใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหาอีกไหมไม่ต้องหรอกค่ะมันมาปรับที่ตัวเรานะคะ ถ้าเราให้อภัยแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เราก็จะต้องเอาบทเรียนที่มันล้มเหลวอะที่ผ่านมาน่ะเอามาปรับ นะคะอ่ามันก็จะไม่เกิดปัญหาเก่าๆย้อนกลับมานะคะ ส่วนในสองดาบป้าหมอเจาะไปในเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ ใครที่เลือกกลุ่มที่สองระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องมีโอกาสที่เราจะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยด้วยนะคะในอย่างนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของเอ็นข้อกระดูกและก็สายตานี่อย่างนี้นะคะพี่น้องมีโอกาสที่จะไปหามดหาหมอนะคะแต่สำหรับไพ่สรุปถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพ เราก็จะหายแล้วนะคะได้รับการรักษา อ่าตามที่หมอกำหนด นะคะก็จะหายแล้วนะคะก็แสดงว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของสุขภาพหรือในเรื่องของความเป็นอยู่ ในสถานะการงานการเงินของพี่น้อง นะคะก็จะดีขึ้นทั้งหมดเลยคลี่คลายไปในทางที่ดีอดทนรออีกนิดหนึ่งนะคะมิถุนากรกฎาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะสำเร็จผลนั่นเองค่ะพี่น้องที่เลือกกองที่สองค่ะโอเคค่ะเอาละนะคะ ถ้าเกิดว่า ชัดเจนหรืออย่างไรนะคะ ขอกำลังใจนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็หนึ่งติดตามสำหรับผู้ที่รับฟังรับชมท่านใหม่เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ค่ะขอให้พี่น้องนะคะโชคดีนะประสบความสำเร็จดังที่มุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสามบ้างนะคะ
เลือกกองที่
ในหัวข้อที่ว่าถามไพ่นะคะ สิ่งที่เรามุ่งหวังไว้ จะสำเร็จ ผลไหมนะและจะสำเร็จเวลาเท่าไหร่นะคะเร็วๆนี้หรือไม่ นะหรือเดือนอะไรป้าหมอถามไพ่ยิปซีให้นะคะจับไพ่ให้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะจำนวนสิบใบค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับกลุ่มที่ สามค่ะ สำหรับกลุ่มที่สามไพ่ใบแรกเลยมาเลยค่ะพี่น้องค่ะแน่นะคะกลุ่มที่สามมาแล้วไพ่ตัวตนนะหกเหรียญค่ะ หกเหรียญเป็นไพ่ตัวตนของกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามนะคะใบที่สองก็จะเป็น The Moon นะคะ กลุ่มที่สามนะ ใบที่สามก็จะเป็น The Fool ใบที่สี่ ห้า ไม้เท้า ใบที่ห้า สามเหรียญ ใบที่หก สองไม้เท้า ใบที่เจ็ดหนึ่งไม้เท้า ใบที่แปดนะคะอัศวินถ้วย ใบที่เก้าสามถ้วย ใบที่สิบนะคะ The Star เอาละ พี่น้องที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ อ่ากลุ่มที่สามนี่เป็นยังไงสิ่งที่เรามุ่งหวังนั้น นะมุ่งหวังในเรื่องอะไรมาดูกันค่ะพี่น้องที่เลือกกลุ่มที่สามนั้นเนี่ยขึ้นหก หกเหรียญนะคะเกี่ยวกับไพ่การเงินนะคะเป็นเงินเป็นเครดิต อ่าป้าหมอว่าสำหรับกลุ่มที่สามนั้นมุ่งหวังว่าเมื่อไหร่เราจะหมดหนี้หมดสิน <laughs> เมื่อไหร่จะหมดหนี้หมดสินนะคะถ้าเป็นแบบนี้มีความ <laughs> มีความวิตกกังวลแล้วก็เครียดโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้การเงินนั้นเข้ามายากนะเนื่องจากว่าวิกฤตโควิดหรือเศรษฐกิจถดถอย นะการเงินก็หายากเข้ามานี่และมีพันธะณขณะนี้ในเรื่องของหนี้สินเนี่ย อาจจะหมดหนี้หมดสินน่ะเมื่อไหร่หรือจะมีโอกาสปลดหนี้ได้ไหมช่วงนี้เอาถามแบบนี้ก็แล้วกันนะแล้วก็มีความวิตกกังวลมากนะคะในบางครั้งนั้นพี่น้องที่เลือกกองที่สามนะอยากจะปลีกวิเวก <laughs> นะคะอยากจะหนีไปให้พ้นไปพักผ่อนนะคะก็ไปไหนไม่ได้นะเนื่องจากว่าโดนวิกฤตเนี่ยแบบนี้นี่นะคะนี่คือโรคร้ายได้ด้วยนะคะ เดินทางก็ไม่สะดวกนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องที่เลือกกองที่สามนะอ่าเป็นห่วงในเรื่องการงานการเงินความเป็นห่วงในเรื่องของหนี้สินเมื่อไรจะได้เปลื้องหนี้หมดหนี้หมดสินเมื่อไรที่จะได้จ่ายหนี้อ่านะขึ้นดอก เพิ่มขึ้นทุกวันนะว่าอย่างนั้นนะคะและก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องการงานก็ยังไม่ชัดเจนนะคะหรือยังเหนื่อยยัง ในภาระงานก็ยังไม่ลงตัวนะสำหรับบางท่าน นะคะแต่ว่าพี่น้องที่เลือกกองที่สามสบายใจหายห่วงค่ะ นะเราสามารถที่จะเคลียร์หนี้ได้ นะบางส่วนและทยอยได้นะคะและถามว่าในช่วงนี้ถ้าเราดูในเดือน พฤษภา คือเดือนณปัจจุบันเนี่ย ในเดือนพฤษภานี่ฝืดหน่อยนะคะไม่มีเม็ดเงินเข้ามาเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เรา อดทนและก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานะคะในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะคลี่คลายมียอดเงินเข้ามานะ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะและเราสามารถที่จะจัดการในเรื่องของหนี้สินได้ บางส่วนด้วยนะใครที่บอกว่าเอ๊นี่ค่างวดรถสองสามเดือนแล้วนี่มันจะได้ หรือเปล่ามันจะยังไงเนาะยังเอาไหวเอาอยู่เอารอดอยู่นะจ๊ะนะมิถุนานี่ก็จะมียอดเงินเข้ามามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน นะคะสามารถที่จะเดินทางทำมาหากินติดต่อประสานงาน เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าได้แล้วนะคะ มีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เข้ามาอุดหนุนแล้วนะคะพี่น้องที่เลือกกองที่สาม ในเดือนมิถุนายนได้เริ่มต้นกิจการใหม่ๆ นะคะสะดวกขึ้น ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนี่ประคับประคอง นะประคับประคองมา แล้วก็มีความรักสามัคคีขึ้นนะ สมหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์เข้าใจกันอะไรกันนี่นะคะในส่วนของครอบครัวหรือคนรัก อ่าฉะนั้นค่ะพี่น้องได้เลือกกองที่ สามเนาะผ่านนะคะสิ่งที่มุ่งหวังไว้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอย่างที่ป้าหมอว่าเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงละค่ะนะอีกนิดนึงนะคะก็คือเดือนมิถุนาเช่นกันนะและก็ไพ่สรุปนั้นก็ออกมาดี ยังไงแล้ว The Star คือความหมายว่าทุกอย่างจะต้องรอคอยมันไม่พุ่ง มันค่อยๆดีไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง นะเราจะให้ได้ดั่งใจว่าเอ้ยเป็นหนี้อยู่กี่ล้านก็แล้วแต่เนี่ยจะปลดหนี้ได้เร็วๆนี้ไหมยังก่อนนะคะพี่น้อง นะแต่มี ช่องทางในการที่จะใช้เขาแน่นอนนะ จากการงานของเรานี่แหละโชคลาภเข้ามาบ้างนะเสริมเสริมเข้านี่นะคะมาแน่นอนและเราก็จะ สำเร็จนะในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะแต่ต้องอดทนต้องรอรอการเก็บเกี่ยวนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาละ ฉะนั้นนะพี่น้องที่เลือกกองที่สาม ใครที่ตรงใจ นะคะขอกำลังใจนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะคนที่เข้ามารับฟังรับชมท่านใหม่แล้วก็ป้าหมออวยพรให้ผู้ที่เกิดนะคะที่ผู้ที่เลือกกองที่สามนั้น นะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็สม ดังตั้งใจ นะคะทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ